Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบอนสีมาฝากทุกคนกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นบอนสีซึ่งมีลักษณะเป็นลายสีขาวนะคะ ก็คือบอนสีอิเหนานั่นเองค่ะ นอกจากลวดลายของใบที่มีความสวยงามแล้ว วันนี้แม่นางเอาดินที่เหมาะสำหรับที่จะปลูกบอนสีอิเหนามาฝากทุกคนกันค่ะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายมีความอึดทนนะคะ อยู่ได้นานค่ะเป็นไม้มงคลที่คนในสมัยก่อนนั้นนิยมปลูกกันไว้ตามที่พักอาศัยตามบ้านเรือนค่ะ นอกจากความสวยงามแล้ว ก็ยังมีความเชื่ออีกค่ะว่าถ้าปลูกไว้ในบริเวณบ้านหรือว่าที่พักอาศัย ก็จะทำให้มีความสุขความเจริญ เป็นสิริมงคล และก็ยังช่วยในเรื่องของโชคลาภอีกด้วยค่ะ ต้นบอนสีอิเหนานี้จะไม่ค่อยชอบแสงแดดที่จัดเกินไปนะคะเลี้ยงไว้ใต้ร่มไม้หรือว่าในที่ที่มีแดดรำไรก็จะให้สีของใบนั้นสวยงามชัดเจนทีเดียวค่ะ การดูแลเขาการให้ปุ๋ยแล้วก็ดินที่เรานำมาปลูกนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญค่ะ ที่ทำให้บอนนั้นออกมาสีสวยสดใสนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่นางจะชวนทุกคนมาดูดินที่แม่นางใช้ปลูกบอนสีอิเหนากันค่ะ ส่วนการให้น้ำนั้นบอนสีอิเหนานี่จะชอบดินที่มีความชุ่มชื่นนะคะ เราสามารถที่จะรดน้ำให้เขาสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้ค่ะ ดูว่าลักษณะของดินนั้นยังมีความชื้นอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องให้น้ำถึงขั้นกับให้เขาดูแฉะเกินไปค่ะ ให้ดินแค่พอมีความชุ่มอยู่เสมอนะคะ อันนี้แม่นางปลูกไว้ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ค่ะข้างบนจะเป็นพุ่มไม้นะคะ เป็นพุ่มไม้เลื้อย ส่วนข้างล่างแม่นางก็จะปลูกไม้ชนิดต่างๆค่ะ แล้วก็แซมด้วยบอนสีอิเหนาค่ะ มาดูในส่วนของดินที่แม่นางนำมาปลูกนะคะ ตรงนี้จะมีเศษพวกเศษถ่านต่างๆที่เราเผากิ่งไม้ที่มันรกนะคะ แล้วก็แม่นางเอามาผสมรวมกันกับเศษของใบมะขามที่ร่วงหล่นลงมาค่ะ เป็นดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีไส้เดือน มีมูลไส้เดือนสะสมอยู่ในดินจำนวนมากเลยนะคะ ดินที่นี่จะมีความชุ่มค่ะ มีมูลไส้เดือนแล้วก็จะมีเศษพวกใบมะขามร่วงหล่นลงมาเยอะมาก แม่นางจะใช้ดินตรงนี้แหละค่ะ เอาไปผสมกับพวกแกลบหมักที่แม่นางหมักได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หมักจนเขากลายเป็นสีดำเปื่อยแบบนี้เลยนะคะ ใบไม้แห้งที่เรามีก็เอามาหมักผสมได้ค่ะแล้วก็เปลือกมะพร้าวสับนะคะ แม่นางเอามาหมักคลุกเคล้าใส่กัน แล้วก็นำมาปลูกบอนสีอิเหนาเนี่ยค่ะ ก็กำลังให้ใบที่สวยงามเปล่งปลั่งทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ลวดลายสีขาวออกมาชัดเจนทีเดียวเลยนะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยแม่นางจะให้เป็นพวกอ่าน้ำหมักนะคะ เป็นฮอร์โมนที่แม่นางหมักไว้ค่ะ เดี๋ยวสูตรของน้ำหมักผลไม้นี่แม่นางก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็จะผสมกับพวกปุ๋ยเคมีบ้างในบางครั้งที่เราอยาก อยากจะเร่งการเจริญเติบโตอยากให้สีของเขาสดใสค่ะ สามารถใส่ปุ๋ยเคมีอย่างปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือว่า สิบสาม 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 ก็ได้นะคะ อย่างพวกออสโมโคสอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถนำมาใส่ได้ค่ะ หรือถ้าไม่อยากใส่เพื่อนๆก็ใส่เป็นพวกฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำหมักแล้วก็มีพวกอ่าปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวที่เราหมักทิ้งเอาไว้ก็เอามาใส่ได้นะคะ เพิ่มความเขียวสดใสให้กับใบของเขาค่ะ ส่วนลวดลายสีขาวนี่ก็จะค่อยๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่ดินที่เราหมักกับใบไม้ พวกใบมะขาม หรือว่าจะเป็นใบไม้ชนิดอื่นใบก้ามปู หรือว่าใบหูกระจงพวกนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ ใบไม้หมักนี่ดีมากทีเดียวเลยนะคะ นำมาปลูกพืชของเรา ปลูกได้แทบจะทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก พืชที่เป็นพวกบอนพวกนี้นะคะ ไม้ประดับเอามาปลูกได้ค่ะ ก็เอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ สำหรับดินที่แม่นางนำมาปลูกบอนสีค่ะ สำหรับคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลูกแช่น้ำได้ หรือจะปลูกลงดินก็ได้ แล้วก็ปลูกลงดินแล้วเป็นต้นไม้ต้นเล็ก ขึ้นเสา เสาก้านมะพร้าวนี่ก็ได้ครับ เสาที่